สวัสดีส่งกำลังใจพี่ป้อมบอกว่า เดี่ยงปรุงเองซะส่วนใหญ่ แล้วก็บ่ค่อยได้ออกนอกบ้านเด้บ่ค่อยได้ออกนอกบ้าน ตั้งแต่เป็นคลิปจ้ะสวัสดีคุณปางทิพย์นะคะ สุที่นี้ก็เพิ่งจะเห็นคอมเมนต์จะขึ้นขึ้นมาเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีขอบคุณเฮงปังปังจ้า มีความสุขทุกเวลาจะให้ปังปัง ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ ขอบคุณทุกคำอวยพรจ้า ทำให้แม่สุที่นี้ได้ไปเห็นเนาะ ถ้าเราเคยเคยหากันแล้วเนาะเขาก็จะส่งจะดันมาให้ได้เห็น ก็ดีใจที่เข้าไป <laughs> พอเรื่อยๆเราก็จะจะตอบไป คุย บางคนก็บอกว่าดีนะ สายๆไปนู่นก็เป็นช่วงบ่ายโมงนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทั่วประเทศไทย สวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทั่วโลก สุทินีเปิด เปิดทั้งวันเลยจ้ะสุทินีเปิดทั้งวันเลยนะจ้า <laughs> เนาะพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาพูดคุยทักทายกันเนาะ วันนี้วันหยุดเพื่อนๆเราอาจจะยังไม่ตื่นนะคะจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณหนึ่งกำลังใจ หนึ่งในดวงใจคือเธอแวะจ้ะเนาะ เราเราก็แค่เลื่อนผ่านเวลาเราดูคลิปเพื่อน ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบเราก็แค่เลื่อนผ่าน ถ้าความสุขสบายดีมีความสุขนะจ้า ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาพูดคุยทักทายกันจ้า แวะมาพูดที่มาเยี่ยมมาเยือนกัน มีหน้าที่มาทักทายกัน คุณป้อมกำลังรับชมค่ะ คุณป้อมกำลังรับชมนะคะไปนะคะเฮงเฮงปังปังนะคะพี่ป้อม ถ่ายภาพมือนิ่งๆ เอาภาพสวยๆ ถ่ายภาพนิ่งด้วยใจนะจ๊ะ พี่ป้อมขอบคุณกำลังใจ พี่ป้อมก็ชอบปลูกดอกไม้เนาะ ปรุงดินผสมดินให้ ขอบคุณความรู้นะคะยินดีที่ได้รู้จักเนาะ แล้วก็เป็นเพื่อนเป็นสมาชิกครีเอเตอร์ด้วยกันเป็นเพื่อนบ้านแสนสุข สวัสดีขอบคุณค่ะ สวัสดีขอบคุณน้องช่อม่วงก็ทักทายกับ พอผมเรามันสบายเนี่ย เราก็นำผ้ามาโพก ถ้าเราอยากให้หน้าตาเรามีสีสัน แล้วก็นำผ้ามาโพกจ้ะ สุทินีก็เป็นคน ทำอาหารให้ลูกรับประทานจ้าวันครอบครัวใช่ค่ะ วันนี้วันหยุดวันนี้สุทินียังไม่หุงข้าวเลยจ้ะ ยังไม่หุงข้าวเดี๋ยวหุงสายก็ได้เพราะว่า ออกอากาศพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆพี่ๆนะจ๊ะ สร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกันจ้ะ เราเป็นครีเอเตอร์กันสุขสวัสดิ์จ้ะพี่สมหมายสุขสวัสดิ์ สวัสดีพี่สมหมายนะคะ สวัสดีมีความบอกรักทักทายค่ะ ก็อย่างเงี้ยทุกวันตื่นขึ้นมาเรียกเรียกว่าบ่ได้หยุดดอกพี่น้องบ่ได้หยุด <laughs> เนาะได้เอาเนาะเจละมุดก็สวัสดีคุณจันเจ้า คุณจันเจ้าก็บอกว่ายินดีจ้า ยินดี ยินดีละมุดจะเป็นคลิปหรือเป็นอะไรเนาะคนไหนชอบสติกเกอร์ เราก็รู้ว่าเขาชอบสติกเกอร์เขาส่งสติกเกอร์มาเราก็ส่งสติกเกอร์กลับคนสวยก็บอกว่ายินดีค่ะ คนสวย คุยกับคุณสมจิตเนาะโต้ตอบกัน ยินดีด้วยกันสวัสดีเดือนกันยาจ้า สวัสดีบอกรักทักทายทุกคนนะจ๊ะ สุทินีบ้านสวนริมเขาเพื่ออะไร เพื่อสร้างรายได้ เราก็ต้องสร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน สวัสดีบอกรักทักทายนะจ๊ะ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ขอบคุณสิ่งดีๆ ขอบคุณที่ตื่นเช้ามาเรามีลมหายใจอยู่ ได้มาพูดมาคุยเนาะแวะมาส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ น้องช่อม่วงก็บอกว่าสวัสดีตอนเช้ามีความสุขโชคดีมีชัยนะจ๊ะ โชคดีเฮงเฮงรวยรวยปังปังจะโชคดีเฮงเฮงรวยรวยปังปังได้มาพูดมาคุยตื่นเช้ามาตาก็เบิกขึ้นมาแสงสว่างจ้ะ แสงสว่างในดวงตาตื่นเช้ามาทุค่ะ ให้ได้บุญหลายๆเด้อ ให้บุญกุศลไปถึงนางฟ้านางสวรรค์จ้ะ มันก็ต้องตื่นมา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ลืมขอบคุณ <laughs> เปิดตาไว้ไปทำงานก็เลย เหมือนว่าคุย ชอบสร้างความสุข สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจ้ะ จะได้ไม่ต้องกินยาเยอะใจนะจ๊ะ พี่ป้อมขอบคุณกำลังใจ พี่ป้อมก็ชอบปลูกดอกไม้เนาะ ปรุงดินผสมดินให้ ขอบคุณความรู้นะจันเจ้าเพิ่นว่าแล้วเอ่อเจ้าเป็นหมอลำตี <laughs> ข่อยก็มาเป็นอยู่ในอันนี้ล่ะมาเป็นขนองไปด้วยกันขนองแบบขนองแบบไวทองอะจ้ะ สร้างความสุขและรอยยิ้มของแวะมาพูดคุยทักทายสร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกันนะจ๊ะ สวัสดี ขอบคุณแล้ว ดื่มน้ำขิงต้องเสียงดีสิ เปิดดวงตาไว้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอะไรก็ทำให้แม่เลยจ้ะ ก็ได้ได้ความรู้เรียนรู้เอาเองนี่แหละเนาะ มีใบมีดโกนมี น้ำบ่อพี่ก็ไม่เอา น้ำบ่อพี่ก็ไม่เอา มีแต่น้ำขิงจ้าคนดี ก็ทำแบบนั้นละจ้ะ ทำแบบนั้นแหละ เราเข้าไปเช็คไปดูใน ในช่องวิวของเราว่าอันไหนที่มีการกับบุญข้าวสากจ้ะ อ๋อจ้ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาพูดคุยทักทายสร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกันจ้ะ สร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน ก็บอกว่ายินดีค่ะคุณ สวัสดีทักทายกันเนาะ คุณเสริมกับคุณสมจิตก็ทักทายกัน ต้องปวดหัวตัวร้อนจ้ะ ไม่ต้องปวดหัวตัวร้อน <laughs> สวัสดี สวัสดี คล้ายๆกันเลยจ้ะ แต่จะเป็นคนละกลิ่น เป็นคนละกลิ่นนะคะ เก็บมาจากที่บ้านลูกชายจ้ะ เนาะ ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำชาจ้ะ เนาะ ใกล้ๆแล้ว เพื่อนมากเพื่อนน้อยก็ใจเต็มร้อยอะจ้ะ <laughs> เป็นคนหน้าบูด ถ้าบ่ยิ้มบ่หัวมันก็บ่เป็นตาเบิ่งเนาะ ก็เลยเอาสีสัน แสงสว่าง ที่มามอบให้นะคะ แสงสว่างดวงตาดวงใจ ที่มามอบให้ขอบคุณมากมายจ้ะ ขอบคุณมากมายนะ แบบไหนเราก็ทำไปแบบนั้นนะจ๊ะ เราก็อยากมีคลิปปัง อยากมียอดวิวเนาะเพื่อนๆ เข้าใจนะจ๊ะ งานเยอะทุกคน สุที่นี่ก็งานเยอะ เพื่อนๆก็งานเยอะ สวัสดีบอกรักทักทายครับ สวัสดี อ๋อจ้ะ ประชุมก็ดีจ้ะ ประชุมก็ดีนะคะ เดี๋ยวไปชมย้อนหลังให้จ้ะ เพื่ออะไร เพื่อสร้างรายได้ เราก็ต้องสร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน สวัสดีบอกรักทักทายนะจ้าจ้า สวัสดีบอกรักทักทายจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ปังเฮงๆนะจ้าขอให้มีความสุขทั้งวันจ้ะขอให้มีความสุขทั้งวัน สวัสดีบอกรักกันทุกวันเนาะพี่น้องสวัสดีแวะมาคุยกัน สวัสดีบอกรักทักทายกันซุมื้อซุวันเนาะ ก็บ่มีหยังพี่น้องเฮาก็เพิ่มเหมือนกันนะจ๊ะ สุที่นี่ก็จะทำ ทำวิดีโอจ้ะทำวิดีโอเอาไว้ เยอะๆเลยนะคะในโทรศัพท์ให้จ้ะ จะชมย้อนหลังให้นะคะ แม่สุก็นอนสามทุ่มจ้ะ ออกโอเคนะคะ สวัสดีบอกรักทักทายนะจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราทุกคนจ้ะ สุที่นี่ก็มานั่งพักแต่ตอนที่นอนนั่นแหละร่างกายนี่แนบสนิทเลยจ้ะแนบสนิทเลย ดีเหมือนกันนะจ๊ะหลับง่ายหลับทานขนมด้วยนะคะรอทานขนม กับคุณจันเจ้าจ้ะ มีทุกขั้นทุกตอนเด้อค่ะปลูก <laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยรู้วิธี เนาะ เนื้อที่ก็มีไม่เยอะหรอกครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาพูดคุยทักทายสร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกันจ้ะ สร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน เพื่อนๆถ้าชอบก็ลองลองใช้ดูได้นะ